สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ วันนี้เรามีรถครอบครัวนะครับเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ เพราะเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อย ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับ กับรถ crossover นะครับ เป็นรถนะครับ SUV เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Honda CR-V นั่นเองนะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ และก่อนที่เราจะพามารีวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ พรีวิวนะครับ รอบคันนะครับ ทั้งภายนอกภายในกันก่อนเลยครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับ สวยถูกใจลูกค้าไหมครับ กับคันนี้เลยนะครับ Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ เป็นรุ่นท็อป เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ ใช้น้อยมากๆนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ เพราะไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และคันนี้นะครับ ก็มีประวัติเช็คระยะมาล่าสุดนั่นเองนะครับ ที่เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ป้ายแดงนะครับ สองจุดสี่ อี แอล ขับ สี่ นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่วันนี้นะครับ ราคาลดลงไปนะครับ ต้องบอกว่าเกือบ หกแสน บาทเลยนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ซื้อสดไม่บวก Vat นะครับ ฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็มนะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ของแถมจัดเต็มนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมพามารีวิวเลยนะครับ ว่าคันนี้มีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ที่เขาเรียกว่าโฉม Minor Change นะครับ Gen ห้า Minor Change มีหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ โฉมใหม่แบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ไฟหน้านะครับ Full แอล อี ดี นะครับ มีไฟสูงออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และป้ายทะเบียนนะครับ ต้องย้ำก่อนว่าคันนี้นะครับ จะไม่ได้เลขนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมนะครับซื้อรถใหม่นะครับกำลังนะครับทำการนะครับสลับป้ายทะเบียนอยู่นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ และสำหรับสี ต้องย้ำเลยนะครับคันนี้นะครับสีเดิมทุกชิ้นนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับและรถของร้านเรานะครับได้รับการการันตีนะครับมีใบ cer นะครับรับรองคุณภาพนะครับจากนี่เลยนะครับ One Two Car Inspection นะครับได้รับรถเกรด A นะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเป็นรถบ้านไมล์แท้มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและสำหรับสีนี้เขาจะเป็นสีพิเศษนะครับสีใหม่นั่นเองนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับหรืออ่าถ้าเรียกเป็นทางการนะครับเขาจะเรียกว่า Cosmic นะครับ Blue Metallic นะครับหรือสีน้ำเงินนะครับ Metallic นั่นเองนะครับสีนี้นะครับมีเฉพาะรุ่นท็อปห้าที่นั่งและรุ่นท็อปเจ็ดที่นั่งเท่านั้นนะครับและสำหรับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก Minor Change ลายใหม่ขอบ สิบแปด นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับและสำหรับกระจกมองข้างนะครับคันนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับและเขายังมีกล้องนะครับนี่ Honda Lane Watch นะครับ จุดอับสายตาด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับหรือเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะมีภาพนะครับแสดงที่หน้าจอหลักด้านในนั่นเองนะครับกับด้านข้างนะครับตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับปุ่ม Smart Entry Keyless นะครับล็อกรถหรือปลดล็อกนะครับเพียงแค่กุญแจนะครับอยู่ในระยะนะครับเราสามารถล็อกรถหรืออสอดมือนะครับปลดล็อกรถได้แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับช่วงล่างนะครับนิ่มนวลมากๆเลยนะครับดีไซน์ใหม่กันชนหน้าหลังนะครับนี่ดีไซน์ใหม่นั่นเองไฟท้ายนะครับรมดำเป็น แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังมีให้ครบนั่นเองนะครับและรุ่นนี้นะครับฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับเราสามารถใช้เท้านะครับแตะนะครับเป็น kick sensor นะครับเพียงแค่กุญแจอยู่ในระยะหรืออยู่ใกล้ตัวเท่านั้นนะครับนี่เราสามารถใช้เท้านะครับแตะนะครับแค่นี้เลยนะครับง่ายดายมากๆนะครับออปชั่นถือว่าให้มาคุ้มมากๆเลยจัดเต็มมากๆนะครับและเดี๋ยวเราให้ดูนะครับในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะครับร่องน้ำต่างๆนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับและย้ำเลยนะครับคันนี้สีเดิมทุกชิ้นนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุเลยนะครับสียังไม่มีการทำสีเลยนะครับและเรายังได้รับรองคุณภาพจากวันดูคาด้วยนะครับและสำหรับด้านท้ายนะครับนี่เราให้ดูเลยนะครับเราใส่พรมเข้ารูปนะครับ ห้า ดี อันนี้เพิ่งสั่งตัดนะครับเพิ่งมาเลยนะครับอันนี้ใส่ให้นะครับรอบคันแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับของเดิมก็มีให้ด้วยนั่นเองนะครับมาพร้อมด้วยถาดนะครับนี่เอาไว้วางของวางสัมภาระได้เลยนะครับและเบาะแถวสุดท้ายนะครับเราสามารถพับเรียบ นะครับ แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือจะยกขึ้นไปนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เขาเป็นรุ่นท็อปเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับพวกยางอะไรต่างๆนะครับจะอยู่ใต้นี้นะครับเราสามารถยกขึ้นได้เลยนะครับและเวลายกก็ง่ายมากนะครับนี่แค่นี้เอง นี่ง่ายได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของออปชันด้านในรถกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Honda CR-V ตัว Minor Change คันนี้นะครับและภายในหรูหรามากๆนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับเพราะคันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่ากุญแจสำรองนะครับมีครบ สอง ชุดแน่นอนนะครับเป็นรุ่น push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับนี่เสียงเครื่องนะครับนุ่มนวลมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูนะครับจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับและยังมี Memory Seat สองตำแหน่งฝั่งคนขับนั่นเองนะครับแผงประตูก็จะเป็นสีโทนดำนะครับและรุ่นท็อปสุดเขาจะตกแต่งลายไม้เสมือนจริงมาให้แบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับนี่เขาจะมี Airbag นะครับคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับรอบคันมีถึง หก ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับ Airbag หรือถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับและรุ่นท็อปเขาจะตกแต่งนะครับลายไม้เสมือนจริงนะครับตามสไตล์นะครับ Honda CR-V นั่นเองนะครับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนมาจากโรงงานนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับแผนที่นำทางต่างๆนะครับและยังมีในส่วนของกล้องมองหลังเวลาเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยนะครับนี่จะมีเซ็นเซอร์กระยะถอยมาให้ด้วย หรือจะเป็นในส่วนของ Honda Lane Watch เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับนี่เขาจะมีภาพนะครับแสดงนะครับที่กระจกนะครับมองข้างฝั่งซ้ายเข้ามาที่ภาพตรงนี้เลยนะครับออปชันถือว่าจัดเต็มระบบ climate ต่างๆ หรือระบบแอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมินะครับอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับเกียร์นะครับคันนี้ครับเขามีการตกแต่งนะครับใส่ชุดครอบนะครับเป็น Kevlar นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับและที่เพิ่มมานะครับสำหรับตัว Minor Change อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือ Wireless Charger หรือระบบชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับและยังมีในส่วนของ ยู เอส บี อีก สอง ตำแหน่งตรงนี้นั่นเองนะครับและสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้น้อยมากๆเลยนะครับเพราะไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์แท้เข้าศูนย์ทุกระยะนั่นเองนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงหรือจะมี cruise control มาพร้อมด้วยแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับด้านข้างนะครับจะมีปุ่ม push start นะครับหรือนะครับในส่วนของปุ่มนะครับเปิดปิดนะครับฝาท้ายไฟฟ้าสามารถสั่งการตรงนี้ก็ได้แผงประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับจะได้ Memory Seat นะครับจดจำตำแหน่งคนขับนะครับถึงสองตำแหน่งนั่นเองนะครับกระจกมองข้างพับปรับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับและสำหรับคู่มือการใช้งาน book service ต่างๆนะครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานหน้าจอนะครับคู่มือการใช้งานของตัวรถนะครับและสิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คืออ่า book service หรือสมุดรับประกันนั่นเองนะครับคันนี้นะครับต้องย้ำว่าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับแต่ใน book นะครับลูกค้าสังเกตได้ว่าอ้าวทำไมปั๊มแค่ครั้งเดียวนะครับได้เข้าศูนย์บ้างไหมนะครับต้องย้ำไว้ว่าตอนนี้นะครับเขาจะไม่ค่อยได้ปั๊มแล้วนะครับเขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วนั่นเองนะครับแต่เขาจะมีใบเสร็จให้นะครับทุกครั้งนั่นเองนะครับคันนี้นะครับเขาเก็บไว้นะครับตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับหลักพันกิโลนะครับนี่ทุก หนึ่งหมื่น โลนะครับหรืออ่าหมื่นหมื่นหกนะครับสองหมื่นหนึ่งนะครับอันนี้คือรอบล่าสุดที่เจ้าของเดิมนะครับเช็คระยะมานั่นเองนะครับเพิ่งเช็คระยะมาเดือนล่าสุดนะครับเดือนห้านี้เองนะครับที่ระยะ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลนั่นเองนะครับนี่มีใบเสร็จจาก Honda นั่นเองนะครับคันนี้โหเข้าสู่ทุกระยะจริงๆนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับคันนี้ก็ยังมีประกันนะครับประเภทหนึ่งนะครับของวิริยะประกันภัยนะครับถึงเดือน สิบ หรือเดือนตุลาปี หกเจ็ด นั่นเองนะครับและคันนี้นะครับที่เรานะครับกล่าวไปตั้งต้นนั่นเองนะครับว่าคันนี้นะครับได้รับการการันตีนะครับจาก One Two Car Inspection นั่นเองนะครับได้รับรถเกรด A นะครับรถเกรด A คือรถที่ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนั่นเองนะครับและสีเดิมทุกชิ้นนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับมีการวัดค่าสีนะครับรอบคันของตัวรถคันนี้มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับว่าคันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับนี่ เราให้ดูกันชัดๆเลยนะครับค่าสีนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยไมครอนเลยนะครับทุกชิ้นส่วนเลยนะครับรอบคันนะครับตัวรถทั้งหลังคาด้วยนะครับคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับต้องบอกว่าตัดเรื่องอุบัติเหตุไปได้เลยนะครับสียังไม่มีทำสักชิ้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและรุ่นท็อปสุดไม่เลยนะครับเขาจะมีหลังคานะครับ panoramic sunroof นะครับหรือหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับม่านก็จะเป็นม่านแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับเปิดได้สุดแบบนี้เลยนะครับอ่าหลังคาแก้วนะครับก็เปิดได้สุดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับทำให้รถดูโปร่งดูโล่งมากๆเลยนะครับนี่โหดีไซน์ต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับดีไซน์ดีมากๆเลยนะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับความใหม่ความเป็นธรรมชาติของเขานะครับไมล์เพียง สองหมื่น โลนะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะครับสามารถพูดได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสวยมากนะครับและเวลาที่เราจะขึ้นนะครับในส่วนของอ่าเบาะนั่งนะครับแถวที่สามนะครับเราสามารถพับแบบนี้นะครับและเราก็ยกขึ้นก็ได้นะครับสำหรับ Honda CR-V นะครับเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับสำหรับเบาะแถวสุดท้ายนะครับจะเป็นรอยพับเบาะอย่างเดียวเลยนะครับนี่แทบไม่มีการใช้นานเลยนะครับอันนี้เหมือนพับไว้อย่างเดียวเลยนะครับโหใครได้ไปนี้เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะครับราคาลดลงมาโห เกือบ หกแสน เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของ โครงสร้างด้านหน้านะครับเครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และสำหรับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับคันนี้นะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับเบ้าโช้ค marking นะครับฝากระโปรงจากโรงงานนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับสติกเกอร์นะครับนี่แผ่นมอกนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับคันนี้นะครับใครได้ไปนะครับเหมือนได้รถสภาพป้ายแดงเลยนะครับเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับราคาก็ถูกลงนะครับเกือบ หกแสน บาทเลยนะครับรอย marking แต้มสีนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Earth Dream นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองนะครับ สองจุดสี่ ลิตรเลยนะครับถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับสำหรับ Honda CR-V นะครับออปชั่นช่วงล่างต่างๆนะครับก็นิ่มนวลมากๆนะครับนี่เวลาปิดก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับในครอบครัวนะครับนี่คล่องตัวมากๆเลยนะครับและใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับวันนี้นะครับเรามาจัดโปรราคาพิเศษเลยนะครับกับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และวันนี้นะครับจัดไปเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดไม่บวก Vat ของแถมจัดเต็มนะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ของแถมจัดเต็มเช่นเคย เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทั่วประเทศ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ และเรายังมีบริการหลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรกันไปเลยนะครับ และคันนี้ได้รับการตรวจรับรองคุณภาพนะครับ จากวันดูคาอินสเปคชั่นนะครับ ได้รับรถเกรด A นะครับ รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม ได้รถสีเดิมทุกชิ้น และเป็นสีพิเศษด้วยนะครับ เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิก เขาจะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ รุ่นท็อป ห้า ที่นั่งขับ สี่ และรุ่นท็อป เจ็ด ที่นั่งขับ สี่ นั่นเองนะครับ สีนี้นะครับไม่มีในท้องตลาดแน่นอนนะครับ หนึ่งเดียวในตลาดแน่นอนนะครับ และใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับ หรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok เว็บไซต์ Lion Car Thailand นะครับ หรือจะโทรเข้ามานะครับ ปรึกษาเคสนะครับ สอบถามค่างวดนะครับ หรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับ ดูรถจริงนะครับ ที่หน้าร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รถเราจอดอยู่นี่นะครับ ไม่มีจอดที่อื่นแน่นอนนะครับ และนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาก็ได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับ บริการนะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ เรื่องผ่านแล้วนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการนะครับ จัดส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดูที่หน้าร้านนะครับ ก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่สามารถ search ใน Google Map นะครับไลออนคาร์รถมือสองเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับ บางบัวทองนะครับ นนทบุรีนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนี่เองนะครับ หาง่ายมากๆ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ วันหยุดก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ